เอาละครับก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านกันด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุรุปกา กันอีกเช่นเคยนะวันนี้พบกับผมคนดีคนเดิม เพิ่มเติมคือเรามากับเกม Tiger Fortune หรือว่าแบบเกมพยัคฆ์แห่งโชคลาภนั่นเองไงต้องได้แอบเรียวดูนิดนึง <laughs> สำหรับชื่อเกมนะโอเคก็แบบไม่ได้เล่นกันนานนะสำหรับเกมนี้ก็เอาหน่อยแล้วกันอดีตเกมโปรดของเราคือแบบมาสคอตเกมเขาแบบ character เกมเขาคือมันแบบโดนใจมากโคตรเท่บอกเลยมันเสือได้แบบโคตรเท่นะเคยเป็นมีมอยู่พักหนึ่งนะใครเคยเห็นก็แบบอย่าลืมเอามาแชร์กันได้นะครับผมโอเควันนี้เรามากับทุนห้าสิบห้าบาทเท่านั้นท่านผู้ชมแน่นอนคอนเทนต์นี้อยู่ยาวสักพักหนึ่งอะห้าสิบห้าบาทอะคือบอกเลยว่าเป็นเลขมงคลแน่นอนห้าห้านะเดี๋ยวอาจจะมีห้าห้าห้าเร็วๆเนี่ยนะโอเคถ้าพร้อมกันแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะลงในแต่ละวันนะครับพร้อมแล้วก็ไปกันเลยดีกว่าคือเป็นเกม pattern สิบช่องเหมือนเดิมอันนี้เป็นเก้าช่องเนาะเออเมื่อกี้เล่นกระต่ายไปมันเป็นสิบช่องนี่หว่า เปิดเทอร์โบไม่เอาไม่เปิดไม่เปิด ได้แค่สิบหมุนว่ะท่านผู้ชมหมุนละสามสิบมันได้หมุนเดียวอะหมุนเดียวเกิดไม่มานี่ฮาแตกนะ มาเลยดีกว่า เฮ้ย ใช่เหรอ โอ้โหมาก่อนเลยครับ เอาเรื่องว่ะ โอ้โหรัวว่ะรัวว่ะท่านผู้ชมรัวว่ะขยับเป็ดเลยครับขยับเป็ดเลยครับ
Nice.
โอ้หกบาทว่ะ เพิ่มเลยนะท่านผู้ชมเพิ่มเลยห้าสิบแล้วกันเวลาห้าสิบสักสามสิบหมุนรันยาวแบบรันยาวๆกันไปเลยอะ
Nice.
มาหกสิบครับผม เอาเป็นว่าสำหรับคำเตือนนะครับผมน้องๆหนูๆท่านไหนที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะพี่ก็ยังไม่แนะนำให้มาเล่นตามนะสามารถดูชมคลิปของพี่เพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงกันได้เลยนะครับแต่ถ้าใครที่อยากจะแตกหนักแตกเต็มแตกจริงแตกทุกวันแตกจนร้องขอชีวิตก็เชิญได้เลยลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นี้นะสามารถกดเข้าไปสมัครกันได้เลยช่วงนี้โปรโมชั่นโคตรจะเยอะโปรโมชั่นชุกชุมกว่ายุงที่บ้านมึงอีกครับกูรับประกันเลยจังหวะนี้หลอกหลอกหลอกหยอกเล่นนะครับหยอกเล่นนะครับยังไงก็กราบเข้าไปสมัครกันด้วยละกันช่วงนี้จริงๆนะบอกเลยใครไม่สมัครเสียใจแน่นอน และยังมีอีกช่องทางหนึ่งที่มาแนะนำกันสำหรับใครที่ไม่มีทุนหรือว่าไม่มีแบบ ไม่มีทุนที่จะปั่นนะไม่อยากเอาเงินตัวเองมาปั่นนะ คลิกลงไปที่ลิงก์เดิมนะจะมีลิงก์กลุ่มอยู่กดเข้าไปในกลุ่มเพื่อทำกิจกรรมวันหนึ่งรับเครดิตไม่ต่ำกว่าสามร้อยเครดิตแน่นอนรับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับผม เงินรางวัลก้อนโตๆที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทขออนุญาตกลับสู้เข้าสู่เกมกันเลยนะตอนนี้ bet ละห้าสิบชักจะเปื่อยกับเราไปสักหน่อยแล้วท่านผู้ชมเพิ่มไป bet ละร้อยเลยดีกว่ามันไม่ไปหน้ามาหลังนะไปฮะ ห้าสิบห้าบาทแป๊บเดียวเราหลุดเลยฮะแป๊บเดียวเราหลุดมาเลยนะ คือถ้ามันขึ้นมาหลักร้อยได้แล้วเนี่ยถือว่าแบบชิลแล้วผมบอกเลยว่าผมปั่นได้มาอีก สองพัน ฮะ สวยงามไปไหนไอ้หนู เออสองร้อยบาทครับยังถือว่าเป็นกำไรไป
Yeah.
ย่า โอ้โห
Nice.
แตกน้อยจัดผมว่านี่แหละหมุนสุดท้ายสองหมุนสุดท้ายเนี่ยจะโชคดีนะ โชคดีกังควานล่าทั่วตาเลยนะไอ้ดูมบอกเลยจังหวะนี้ โชคล่ำโชครวยแล้วโอ้โห แล้วคูณสิบไปดอกนี้ไม่ต้องถามเลยครับ คูณสิบไปดอกนี้ไม่ต้องถามเลยฮะกดละหมื่นนะเบ็ดละหมื่นไปดิฮะ หมุนทีได้เป็นหมื่นเอ้ย ใช่หรอ เรียบร้อยฮะจังหวะนี้เรียบร้อยครับ โอ้โห ช่วงแจกอะผมบอกเลยช่วงแจกอะ โอ้หมุนละหมื่นของจริงว่ะท่านผู้ชม รันยาวไปสักสิบหมุนดีกว่าสามสิบหมุนแล้วยาวไปนะ เอาได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่สองพันฮะสองพันยังได้เรื่องอยู่ฮะ โอ้โห เหมือนทรงจะแตกเยอะแต่แตกน้อยมากนะ แตกน้อยมากนะบอกเลย สองพันนี่ถือว่าเบานะบอกเลย แล้วเปิดซองมาแบบนี้มาน้องเสือเต้นด็อกแดกกันเลยจังหวะนี้ไปฮะ ถุงเงินนี่แพงนี่แพงแน่บอกเลย แพงแน่จังหวะนี้มาหน่อย โอ้โหดันมีเสือมาหน้าหนึ่งขู่หนึ่งพันว่ะท่านผู้ชม หนึ่งพันว่ะ หนึ่งพันว่ะ แบบนี้แย่หน่อยนะเพราะ พ่อแม่พี่น้อง มา ให้ได้ลุ้นหน่อยเอาแล้วถุงเงินอีกแล้วอ่ะ ไม่เอาถุงเงินดี เอาลองดูถุงเงินล้วนที่เผื่อเงินจะขึ้นนี่ไงถุงเงินล้วนครับผม ก็เท่าเดิมอ่ะ ก็เท่าเดิมอ่ะ หนึ่งหมื่นบาทไปครับขออนุญาต stop ครับผมเราเริ่มใหม่ นี่เขาเรียกว่าเน้นพื้นหลังสวยครับ จัดไปเลยสามสิบหมุน รัวไปครับ โอ้โหยังอยู่ เออมาดิมามาดิมา สำหรับช่วงนี้นะถ้าใครที่อยากให้เล่นเกมอะไรนะก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้เลยนะยินดีจัดให้แน่นอนไม่ไม่ได้เลือกได้แค่เกมนะสามารถเลือกคอนเทนต์ให้กับช่องเราได้ด้วยนะครับผมเพราะช่วงนี้พี่ก็เริ่มคิดไม่ค่อยออกแล้วใครอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรก็บอกมาได้เลยนะช่วงนี้ยินดีจัดให้ครับผม สองพันสองร้อย บาทว่ะ ผิวๆกันไปนะน้องๆ
Yeah.
เออเออแตกดีๆหน่อยเดี๋ยวโชว์ bet ห้าร้อยโชว์ไปเลยเนี่ยจังหวะเนี้ย ยังครับยัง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 ทำทรงอ่ะมันทำทรงอ่ะเราอะช่วงนี้ผมบอกเลย เนี่ยคือ เกมเสือข้อเสียมันคืออย่างนี้นะผู้ชมมันแบบ <coughs> จังหวะได้มันมาแบบไม่เราตั้งตัวเลยนะมันมาแบบปึ๊กเดียวแล้วมันมาเลยอ่ะ <coughs> โอ้ช่วงนี้ก็ป่วยนิดหน่อยต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผมเออทำให้ไม่แบบว่า รำคาญหูรำคาญตานิดนึงนะต้องขออภัยจริงนะแต่ป่วยก็ยังอัดอยากอัดคลิปให้น้องๆได้ดูกันไงแบบว่าแต่ เอฟ ซี เรียกร้องกันมาก็จัดไป รักขนาดนี้แล้วไม่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้ไงเนาะต้องกดต้องฝากกดกันหน่อยแล้วนะ เราก็เดินทางมาถึงห้าร้อยกว่า sub กันแล้วนะ เมื่อไหร่เราจะถึงพัน sub นะฝากด้วยนะมีเพื่อนบอกเพื่อนมีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้องลุงป้านะอาบอกกันเข้ามาเลยจังหวะนี้มากด sub ให้หน่อยให้มันถึงพันกันไปเร็วๆกันเลยฮะ เอ้ย คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ เฮ้ย แจ็คพอตใหญ่วายเต็มหน้า เพิ่งเคยเจอท่านผู้ชม เชี่ยของจริงครับ โอ้โห นี่แหละเขาบอกว่าโบนัสรวยนะท่านผู้ชมโบนัสรวยแบบโบนัสรวยของจริงอ่ะ เอาว่ะแล้วถุงเงินมาแบบนี้พอแล้วเบ็ดสุดท้ายส่งท้ายขอสวยๆกันไปเลย ขอเบ็ดส่งท้ายสวยๆ ไม่หมุนต่อแล้วเดี๋ยวมันเสีย โอ้โหยังตกใจกับวายเต็มหน้าเมื่อกี้ไม่หายเลยแล้วคูณสิบมาจอดนี้แน่นอนหนึ่งหมื่นบาทครับผม โอ้โหโอเคเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเกมเสือนะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องสุรุปกากันด้วยนะครับผมไว้เจอเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาทายหรือคอมเมนต์มาขอกันได้เลยสำหรับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมกันไปก่อนนะสวัสดีครับ